ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นยามว่างอีกวันหนึ่งนะที่ผม จะได้มาทำรถตัวเองนะครับ รถคันนี้เป็นรถ Vios นะครับ คือวันนี้ผมจะมา ทำการถอด เปลี่ยนแร็คไฟฟ้า นะฮะก็คือผมจะถอด ยกคานลงมานะครับผม เพราะว่าที่ผมทำคลิปไปครั้งที่แล้วเนี่ย มีเพื่อนๆบางคนอยากจะให้ผมทำคลิปวิธีการ ถอดคานของรถ Vios คันนี้นะครับ เพราะว่าที่ผมทำคลิปครั้งที่แล้วเนี่ย รายละเอียดการถอดคานมันจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ถอดคานให้เพื่อนๆดูว่าจุดที่ ต้องเอาคานลงโดยการเปลี่ยนแร็คไฟฟ้าเนี่ย ต้องถอดตรงจุดไหนบ้าง นะครับ แล้วก็ทำยังไงนะครับ ช่วงที่ เปิดฝากระโปรงเนี่ยผมไปเจอหัวโช้ค นะครับ หัวโช้คมันทรุดค่อนข้างเยอะเลย นะฮะ อันนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับ อันนี้ไอ้ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งขวา นะครับ คือหัวโช้คอันนี้เนี่ยผมได้เปลี่ยนของใหม่เมื่อประมาณ 5 เดือนที่แล้วนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นของแท้นะฮะเป็นของเทียบแท้ นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าผม เปลี่ยนแร็คเสร็จนี่ผมก็ อาจจะเปลี่ยนหัวโช้คตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ ผมจะคลายน็อตให้มันหลวมๆก่อนนะฮะ น็อตล้อของล้อตัวนี้นะฮะทั้งสองฝั่งเลย ก่อนที่จะยกลอยขึ้นนะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆยกลอยเสร็จปุ๊บมาขันน็อตล้อเนี่ยมันจะถอดยากนะนอกจากใช้ปืนลมนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ปืนลมนะฮะผมจะ ก่อนยกเนี่ยก็คือถอดน็อตล้อคลายให้มัน หลวมๆก่อนแล้วค่อยยกรถขึ้นนะฮะ อันนี้ผมก็จะยกรถลอยประมาณนี้นะครับ จุดยึด ของ ตรงนี้เนี่ยผมจะยึดตรงคานด้านล่าง2จุด นะอันนี้เป็นคานเป็นจุดที่แข็งแรงที่สุดของตัวรถ นะฮะ คือพยายามยกให้มัน ลอยอยู่ในระดับที่สามารถถอดคานออกมาได้นะครับ ถ้าพื้นที่ยกสูง มากๆยิ่งดีนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในการทำงาน มันจะได้สะดวก เวลาขันน็อต หรือว่าอะไรนะฮะ มันจะได้ง่าย อันดับแรกเลยให้เพื่อนๆ ถอดสาย ABS ก่อนนะครับ เพราะว่าสายตรงนี้เนี่ยเวลามัน เส้นข้างในมันค่อนข้างบางนะครับ มันจะขาดง่าย เราให้ถอด ออกมาจากดุมแล้วก็ม้วนเก็บไว้ข้างในนะครับ <laughs> อันนี้หลุดง่ายนะครับ ผมเข้าใจว่าครั้งที่แล้วผมเพิ่งถอดไป มันจะมี คราบจระบงจระบีมันเคลือบไว้อยู่นะ เวลาผมบิดล้อตรงนี้นี่มันก็จะหลุดเลย ปกติผมจะใช้ตัวนี้ถอดออกนะครับ อันนี้ก็ถอด ลูกหมากกันโคลงออกนะฮะ นี่หลุดแล้วนะครับ อันนี้ ตะกี้ ผมไปดูพวงมาลัยนะพวงมาลัยมันอยู่ตำแหน่งที่ ไม่ตรงจุดนะฮะผมก็ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งพวงมาลัยเนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหนผมก็เลยต้องเอาตัว ลูกหมากปลายแหลกเนี่ย ประกอบเข้าไปที่เดิมก่อนนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเพื่อที่ว่า จะได้รู้ตำแหน่งพวงมาลัยว่ามันหมุน จากจุดไหนไปจุดไหน คือพวงมาลัยต้องกลับมาจุดเดิมนะครับเพื่อจะล็อกพวงมาลัยก่อนที่จะถอดคานลงมานะครับ ผมก็ เนี่ยนะฮะ ผมจะล็อกพวงมาลัยในประมาณนี้นะครับ อันนี้มันตรงจุดแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ตัว เบลต์ตรงนี้นะฮะ คล้องไว้ พันประมาณ1รอบนะครับแล้วก็ล็อก ไว้นะฮะ เบาะตรงนี้ต้องขยับเข้ามานะครับ เข้าใกล้พวงมาลัยหนึ่งสายมันจะได้ถึงนะครับ แต่ว่า มันจะลำบากตอนที่มุดเข้าไปนะครับพื้นที่มันจะแคบแต่ว่าต้องพยายามหน่อยนะเพราะว่าเราต้องคลายน็อตเบอร์10ออกจากแกนคอพวงมาลัยนะถึงจะถอดคานออกมาได้นะครับ อันนี้ผมมุดเข้ามา ใต้ท้องรถนะฮะ เพื่อจะได้ดูว่า จุดที่ ถอดน็อตออกมาเนี่ยมีจุดไหนบ้างนะครับเริ่มจากจุดขวาก่อนเลยนะครับ ฝั่งขวานี่ชุดปีกนกนี่เราไม่ต้องทำอะไรเพราะว่ามันต้องถอดลงมาจาก ชุดดุมเพราะเราปลด ลูกหมากปีกนกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จุดที่จะต้องถอดหลักๆนะฮะก็จะมีน็อต เนี่ยนะตรงจุดนี้ นะฮะแล้วก็ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องถอดนะฮะตรงนี้มันจะเป็นตัวล็อก ชุดแหลก ด้านใน แล้วก็ถอดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมี น็อตหลักๆตรงกลางตรงนี้นะครับ เวลาถอดตรงนี้เนี่ยต้องถอด ตัวชุดกันกระแทกของเกียร์ตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆถอดออกมาแล้วหรือว่ามีการสึกหรือว่าเกิดการฉีกขาดเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยนได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้ไหนๆก็ถอดแล้ว เวลามันถอดก็ถอดค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ อันนี้มาดู ฝั่งซ้ายกันนะฝั่งซ้ายก็จะเหมือนกับฝั่งขวา หลักๆก็จะมีนะฮะ1 1 2 3 4นะครับ5 6แล้วก็7แล้วก็เดี๋ยวจะมีน็อตที่ ติดกับซุ้มล้อ นะเดี๋ยวผมออกไปดูนิดนึง แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่น็อตตรงนี้ อันนี้ตัวนี้สำคัญนะครับต้องถอดออกมาด้วยนะครับ ก่อนเพื่อนๆถอดนี้ก็ต้องใช้ หาแม่แรงอะไรมาลองไว้ด้านล่างคานก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวมัน น้ำหนักมัน ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจะถอดไอตัวคอพวงมาลัยนะครับ มันก็จะมีกิ๊บ ล็อกด้านบน1ตัวแล้วก็ด้านล่าง1ตัวนะครับให้หมุนออก เวลาเพื่อนๆ คลายนะครับผมก็ จะคลายจุดนี้ นะครับคือให้ทำการมาร์กไว้ก่อนนะครับ มาร์กไว้ว่าตำแหน่งเดิมมันจุดไหน อันนี้ผมเอาประแจเบอร์10มามันน่าจะเป็นเบอร์12นะครับ บล็อกลมตัวนี้ไม่น่าจะอยู่นะฮะ แรงไม่น่าพอ นี่ครับ จะเหลือน็อต ด้านบนนี้นะครับตรงปีกตรงนี้ นะครับ ต้องถอดตัวนี้ก่อนนะครับถึงจะปลด ตัวคานออกมาได้ นะครับ ตอนนี้หลักๆมันเหลือน็อตอยู่2ตัวฝั่งนี้ ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก่อนที่จะถอดน็อตออก ให้เอาแม่แรง ค้ำไว้ก่อนนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราถอดน็อต2ด้านเดี๋ยวมันจะร่วงลงมานะครับ จุดยึด นะ ผมก็จะดัน คานตรงกลางไว้นะครับ อันนี้มันจะหลุดแล้วนะฮะอันนี้ผมใช้แม่แรงค้ำไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆหย่อนลงมา ให้พยายามขยับปีกนกซ้ายขวา ให้ออกจากดุมล้อนะฮะ เนี่ยนะครับเวลาหลุดออกมานี่มันก็ออกมาทั้งชุดตรงนี้นะฮะ ลูกหมากกันโคลงผมก็ ถอดเฉพาะด้านบนตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลูกหมากปีกนกชุดปีกนกเนี่ย ก็มันจะอยู่ ตรงคานทั้งหมดเลยแล้วก็แค่ ถอดน็อตลูกหมากปีกนกออก นะครับ แล้วก็ไปแหละ ตรงนี้นะฮะ ซ้ายขวาเหมือนกัน อันนี้ก็ ไม้ตีกลอง ลูกหมากด้านในนี่ก็ เริ่มหลวมแล้วนะครับ อันนี้คือชุดที่ผมทำมาร์กไว้นะ อันนี้จะเป็นชุดแหลกที่ผมเตรียมจะใส่เข้าไปใหม่นะครับ ชุดแหลกตัวนี้ผม อาจจะระบีเข้าไปใหม่ปลายแหลก ลูกหมากปลายแหลกตรงนี้ก็ ยังดีกว่าชุดเก่าของผมนะครับ เพราะตัวนี้มันค่อนข้างหลวมละ ตัวนี้มันยัง ตึงๆมือนิดนึงนะครับ ยังใช้ได้อยู่ โอเคครับเดี๋ยวประกอบกันเลยครับ อันนี้ผมไป ถอดออกมาดูนะฮะ ไอ้ ยางรองแท่นเกียร์มันด้านล่างนี่มัน มีการฉีกขาด นะ เนี่ยนะฮะตรงเนี้ย ไหนๆถอดมาแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลยนะครับ เนี่ยมันจะฉีกตรงนี้ เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะทำให้ เครื่องมันจะสั่น นะครับไปถึงพวงมาลัยเลยนะครับผม อันนี้รถใช้มา11ปีไม่ เนี่ยยังไม่เคยเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้เปลี่ยนทีเดียวเลย นะครับมันครบได้อายุมาแล้ว นะ อันนี้ผมไป ซื้อของใหม่มาแล้วนะฮะ เป็น <coughs> ของแท้เลยนะครับ อันนี้ของเก่า อันนี้ผม ค่อยๆยกขึ้นนะแล้วก็ จะให้จับ ฝั่งนี้นะให้ไม่ให้มันกระดกหรือตกลงมานะฮะให้มันพยายามจับให้มัน balance กันนะครับผมเพราะว่าเวลายกขึ้นเนี่ย มันจะเอียงซ้ายเอียงขวานะฮะ คือให้ใครคนใดคนหนึ่งจับด้านใดด้านหนึ่งให้มันอยู่นะครับ แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นนะครับ พยายามค่อยๆ ดันขึ้นมานะครับค่อยๆยกขึ้นแล้วก็ผมจะ ประกบ ตัว ลูกหมากแหลกลูกหมากแหลกไปแหลกตรงนี้นะล็อกตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ลูกหมากปีกนก ตัวนี้นะครับ เอา รอยน็อต เอาไว้เลยนะครับผม มันจะได้ไม่ร่วงลงมานะ แล้วหลังจากนั้นให้ ค่อยๆยกขึ้นพยายามให้ตัวแท่นตรงนี้มาติดกับด้านบนตรงนี้แล้วถึงจะลอยน็อตได้เลย เราต้องยกขึ้นก่อนนะฮะยกให้มันประกบตรงนี้แล้วก็ลอยน็อตได้ อันนี้หลังจากที่ ใส่น็อตเรียบร้อยแล้วนะตรงคานตรงนี้นะครับ แล้วก็เรามาลอยน็อต บูทปีกนก ตัวใหญ่นะครับ ลอยน็อตทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูจุด ตัวแกนพวงมาลัยกันนะฮะอันนี้ผม mark จุด อันนี้แกนมันเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ตอนที่ใส่แกนนี้คือต้องปลดลงมาก่อนนะฮะแล้วก็ ให้ อีกคนนึงเนี่ยดันแม่แรงยกขึ้นคอยยกขึ้นแล้วก็อีกคนนึงอ่ะคอยจับแกนตรงนี้ไว้เพื่อ จะได้ใส่เข้าไปในรู มันจะได้ตรงรูนะครับเพราะว่าเวลา ดันแม่แรงขึ้นเนี่ยมันก็จะได้ค่อยๆ ตรงรูแล้วก็ดันเข้าไปนะครับอันนี้มัน ลงรูเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะ ทำการร้อยน็อตหลัก ของตัวคานด้านล่าง อันนี้หลังจากที่ผมถอด สายเบลต์ออกมานะฮะตำแหน่งของพวงมาลัยนี่ต้องอยู่ในตำแหน่งที่ตรงนะฮะ เพราะว่าผม mark ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะคือหลังจากประกอบเสร็จเนี่ยตำแหน่งพวงมาลัยต้องตรงนะครับ แล้วก็ตรวจสอบ อะไรต่างๆ โอเคครับผมขอจบการเปลี่ยน แร็คพวงมาลัย power ของ Vios เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ